ค่ะวันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานตัวเครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นการใช้งาน 2 ระบบ โดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์จากแสงอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมีโหมดไฟฟ้าสำหรับกลางคืนหรือวันที่ฝนตกนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ตอนแรกนะคะ ก็ ตัวตู้นะคะ ตรงด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะมีที่ล็อกตรงนี้นะคะ เราก็แค่งัดขึ้นนะคะ แล้วก็เปิด แบบนี้นะคะ เปิดตู้ขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงด้านข้างจะมีที่ค้ำแบบนี้นะคะ เพื่อ ล็อก ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เราจะได้ไม่ต้อง เปิดเปิดปิดปิดแล้วมันก็จะทำให้เราปวดหลังอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วพอเราตากได้แบบนี้นะคะ เราก็เอาผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แบบนี้นะคะ ที่ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้มันแห้งนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะใส่เข้าไปในตู้นะคะ เดี๋ยวมาลองตากกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็สามารถเทแล้วก็เกลี่ย ไม่ให้มันทับกันเกินไปนะคะ มันจะได้แห้งเร็วนะคะ ถ้าสินค้าที่เราตากมันไม่ได้มีกลิ่นเหม็นหรือว่า ไม่ได้ทำให้ กลิ่นมันติดกันก็สามารถตากคู่กันได้ แต่ถ้าเราแบบทำขายหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ควรจะแยกเป็นครั้งๆว่าวันนี้ตากพริกพรุ่งนี้ก็ตากใบเตยอะไรเงี้ยค่ะ ก็แยกกันวิธีการตากก็ เกลี่ยเข้าไปได้เลยค่ะ ไม่ให้มันทับกันเกินไปนะคะ จะได้แห้งไว พอตากเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการปิดตู้ลงนะคะ ก็ ดึงที่ค้ำออกแบบนี้นะคะ ดึงที่ค้ำออก ก็ปิดตู้ลงนะคะ อันนี้คือโหมดพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็ ปิดที่ล็อกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนตัวโซลาร์เซลล์กับตู้นะคะ ให้มาเจอแสงแดดนะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะรับพลังงานแสงแดดทำให้ตัวพัดลมมันทำงานนะคะ พอมันโดนแดดเสร็จใช่ไหมคะ เราก็มาเปิด ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว สวิตช์เปิดพัดลมค่ะ แล้วก็ตัวด้านหลังตรงนี้พัดลมมันก็จะทำงานนะคะ ตรงนี้นะคะ พัดลมก็จะทำงาน ทำให้มันดูดความชื้นของสินค้าที่เราตากนะคะ ออกจากตู้ทำให้ของที่ตากภายในตู้มันแห้งไวขึ้นค่ะ เท่านี้ค่ะสำหรับโหมดกลางวันนะคะ ก็ ใช้งานเพียงเท่านี้ค่ะ